ชื่อเรื่อง เจ้าเม่นและเจ้าเต่า ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และลำธารใสมีเจ้าเม่นตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าเฮดและเจ้าเต่าตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเชล อาศัยอยู่ใกล้ๆกันแม้ว่าเจ้าเม่นจะเป็นสัตว์ที่มีหนามแหลมและสามารถป้องกันตัวได้ดี ส่วนเจ้าเต่าเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งแรงและเดินช้า แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกัน เจ้าเฮดเป็นเม่นที่มีหนามแหลมและสีสวยเขามีความสามารถในการป้องกันตัวเองและการซ่อนตัวในพุ่มไม้เจ้าเฮดเป็นสัตว์ที่มีความระมัดระวังและชอบอยู่เงียบๆ เจ้าเชลเป็นเต่าที่มีเปลือกแข็งและเดินช้าเขามีความอดทนและความสามารถในการว่ายน้ำเจ้าเชลเป็นสัตว์ที่มีความสงบและชอบใช้เวลาในการทำสิ่งต่างๆอย่างมีสมาธิ วันหนึ่งขณะที่เจ้าเฮดกำลังหาอาหารในป่าเจ้าเชลก็เดินมาช้าๆและถามว่าเจ้าเฮดเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้าเฮดตอบว่าวันนี้ฉันกำลังหาอาหารและที่อยู่ใหม่ฉันคิดว่าการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าเชลยิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการเดินช้าๆและการใช้ความอดทนฉันคิดว่าการใช้ความสามารถในการว่ายน้ำและการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าเฮดพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีเปลือกแข็งและความสามารถในการว่ายน้ำแต่ฉันก็เชื่อว่าการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนก็มีความสำคัญ ไม่นานหลังจากนั้นฝนตกหนักทำให้ลำธารเริ่มท่วมและสัตว์หลายตัวต้องหาที่ปลอดภัยเจ้าเฮดเห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายและสัตว์หลายตัวต้องการความช่วยเหลือเขาตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าเชลในการหาทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือสัตว์ในป่า เจ้าเชลเห็นความจริงจังของสถานการณ์และตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกัน เขาจึงใช้ความอดทนและความสามารถในการว่ายน้ำเพื่อช่วยสัตว์ต่างๆให้ไปยังที่ปลอดภัย เจ้าเฮดและเจ้าเชลทำงานร่วมกันโดยเจ้าเม่นใช้ความระมัดระวังในการหาทางและสร้างเส้นทางปลอดภัย ส่วนเจ้าเต่าใช้ความอดทนและความสามารถในการว่ายน้ำเพื่อช่วยสัตว์ต่างๆให้ข้ามลำธาร เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและน้ำเริ่มลดลงสัตว์ในป่าต่างก็ได้รับความปลอดภัยและสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเจ้าเฮดและเจ้าเชลได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จในชีวิตมาจากการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกัน บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกันการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต